Can't touch me.
ไปนะเพื่อนหนีแล้วนะ เจอกันนะอันนี้
Just music. It's life.
โยสวัสดีครับ ผมบลูเอง ผมไลฟ์อยู่ใน Twitch แล้วก็ YouTube นะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย3จนถึง6โมง วันจันทร์ถึงเสาร์ ฝากติดตามเป็ดหัวร้อนตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูคลิปกันต่อ Let's go.
ตอนนี้ห้ามไม่เขาได้มังกร เขาฟาร์มเร็วกว่าเราแบบ1เท่าอ่ะ <laughs> ไซร่าฟาร์มเร็วเกินว่ะโทษที ทีมเรา scaling ดี แต่เขา scaling ดีกว่า <laughs> เพราะว่าเขามีมุนโด มียาโซ มีสมอลเดอร์ That's it fuck up man what the heck เพราะงั้น โฟกัสวอยกับมังกรตัวที่2มังกรตัวแรกยังโอเค ปล่อยได้นะ เพราะว่าถ้าไล่วอยกับอะ ถ้าฝั่งนู้นได้วอยกับอะ มุนโดเล่นง่าย โอเค ไม่น่ามีปัญหานะ คิดว่าถ้าทีมเราไม่ aggressive จนน่าเกลียดอะไม่ aggressive play จนแบบไซล่าเดินไปล็อกขาแล้วมันก็ตายอย่างโง่ๆอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งจริงนะแต่ผมเล่นมานะเว้ยทีมผมอะน้อยครั้งนะที่ไม่จะขึ้นไปวอร์ดให้ตรงเนี้ย ไปวอร์ดไก่เขา
Only thing carrying me is my ambition.
ไม่งั้นผมก็ต้องทำเองอะ แย่อยู่
Eyes on me. Feet on the ground.
แปลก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 ๆนะ เซล่าเริ่มล่าง
I invent to create new horizons, sharpening minds from iron to diamond. Put your pride aside. Aha! Shouldn't have walked my way.
ผมรีบแฟดไปหน่อยในนี้กลางก็เดินไม่ไหว
I play to win.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Ain't nothing bringing me down.
แผลผมจะแปลกหน่อยนะตอนนี้เพราะผมจะคลิปบน
Stardom chases me.
เออล่างแย่อยู่นะ โอเค
This will be over real quick.
โอ้ยเชียแย่ว่ะเพื่อนโทษ โอ้ยโดนอะไรวะซีซีมันเยอะจัง ไม่แบดเฮีย
Some folks so poor, they got his money.
ไม่แบดว่ะเพื่อนไม่ทำอะไรไม่ได้เว้ย อีกแล้วโอ้ไม่หยุดเลยจ้าล่างกู เอ้าอะไรวะนะเพื่อน โอ้ยโอเค มังกรตัวเนี้ยทำให้ชนะ
Sweat. Can't touch me.
โอเค โอ้ถอยดีกว่าเพื่อนถอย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 
Encore.
คุ้ม โอ้ยยากจังไอ้เหี้ยเอ้ยไม่แบดว่ะว่าจะลองไอ้นี่ซะหน่อย ฮ่าไม่แบดไม่แบด มอร์กาน่าได้โอเคมอร์กาน่าได้งั้นเอาป้อมเลย โอเคเอาป้อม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 ให้ได้ต้อง trade ป้อมให้ได้นะไอ้เหี้ย trade ไม่ได้พ่อมึงตาย โอ้ trade ป้อมไม่ได้โอ้ยเหี้ยเออ ต้อง trade ได้นะป้อมจริงๆแล้วผมไม่ควรเว้ยแต่กี้ผมแค่เสี่ยงเว้ยเพราะผมอยากผมคิดว่าสมัยตัวเองอะ1,200เออแล้วไอ้แบดเลยวะ ผมไม่ควรทำอย่างนั้นเว้ยเพราะว่าอย่างน้อยคือผมแค่อยากเสี่ยงอะผมรู้สึกว่าถ้าเราได้ลิฟต์ตรงนั้นอะ ชนะเลย เข้าใจใช่ปะ ตายหน้านั้น
Ah, your luck ran out. Replay.
โอ้ถอยดีกว่าเพื่อนถอยดีกว่า
You washed up.
ไปนะเพื่อนหนีแล้วนะเจอกันนะอันนี้
Ain't just music, it's life. Yeah.
แม่งจะทำกูเยี่ยวเหนียวหมดเลยไอ้เหี้ย
Second to none.
ผมแคมป์บนเดี๋ยวผมฟาร์มป่าบนหนึ่งรอบ ตอนนี้เซตผมตามมันอยู่
Come through.
สิ่งที่ผมต้องการตอนเนี้ย เราจะขึ้นพาราดอนอยู่แล้ว ผมว่าเอาเป็นรองเท้ากันเวทดีกว่า ไอ้มีฝั่งไม่ได้มีตัวอะไร
Man, my kicks better not be scuffed.
ถึกด้วย
Yeah.
มันมีแค่เลือดอะมุนโดอะผมว่าออกเป็นกันตันสโลว์เลย
Straight to the top. Get wrecked.
โอ้
I'll take real enemies.
ไปแล้วเจอกัน
Remix.
เล็งใครไม่รู้อะแต่ได้หมดว่ะ เฮ้ยโทษนะเพื่อน ดอกไม้แม่งดีนะสำคัญอะพอดูในแข่งอะถึงรู้นะเว้ยว่าดอกไม้แม่งแบบ most important of the world อะเข้าใจปะ เพราะว่าดอกไม้อะมันเหมือนจะไม่มีประโยชน์ใช่ปะ ถ้าเป็นแค่อันเดียวอะมันจะไม่มีประโยชน์ด้วยแต่ถ้าสมมติดิลองคิดดู
Hold up. Let me figure out which galaxy I'm in.
มันบวก damage ต่อชิ้นอะเยอะมากเลยนะเว้ย
Echoes the name, the crowds acclaim.
เฮ้ย เพื่อนกูวิ่งไปตรงนั้นเลยเหรอ
Change the game. Versus.
วู้ สวยครับ
Yeah.
ได้อยู่ได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้วถอยได้ป้อมแล้วถอย เอาเพื่อนเอาสุดเลยเหรอ
I play to win. I got no time for funerals.
โอ้ โดนล็อก ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน ผมว่าเอาชัวร์สุดก็น่าจะเป็นซอนยาโอเค ต้องการซอนยาผมต้องการซอนยา
I'm coming through.
กันตายอ่ะ คือจริงๆซอนยาตอนนี้ไม่ได้เหมาะขนาดนั้นนะเหมาะเป็นตัดฮิวมากกว่าเพราะไม่มีใครออก เอาแม่งไม่ตีให้กูโคตรเด็กเปรตเลย จริงๆดาวทางเงี้ยผมสามารถกลับบ้านก็ได้แต่ว่าผมไม่จำเป็นนะจริงๆแล้ว
This will be your
จริงๆผมน่ากลับบ้านไปซื้อนี่หว่าลืม เดี๋ยวแป๊บนะขออนุญาต อยากได้มากๆกลับบ้านเร็ว
Encore.
วืดหน้านี้
Listen up, the truth.
อยากลองออกไอ้นี่ว่ะสัตว์เอ้ยจิตใจของผมมันไอ้นี่ว่ะคุณ ผมอยากลองออกไอ้นี่มากเลยอ่ะ
Easy.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ไม่งั้นมันจะออนไลน์ใส่นะเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆอันนั้นไม่เหมาะนะทำไมเปิดไฟอย่างนั้นเอ่ย Why you do that? กูรอต่อสมอลเดอร์เลย โอเค เอาดิเอาดิทำเออ จบ นั่นแหละ ไม่สึกมีแฟดอีกไอ้เหี้ย ไอ้ควยเอ้ย จบได้จบได้แล้ว ตีเถอะเพื่อนไม่ต้องแอคขนาดนั้นเพื่อนๆเออ โอ้โห GG ไอ้แม่ yes ชนะวู้ฮู้วู้ฮู้เอาล่ะทุกคน นี่แหละครับเวลาที่เป็นเกียรติของเรา เราเล่นดีขนาดนี้เราทำได้ดีขนาดนี้ และในที่สุดครับทุกคน ครับผม เราได้ขึ้นสู่ rank Emerald เรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน แม้ในเกมนี้มันอาจจะดูเหนื่อยยาก ลำบากแสนเข็ญขนาดไหน แต่เราก็ขึ้นมาได้แล้วครับ rank Emerald นะครับ อยากปิดไลฟ์แล้วอ่ะกูอยากลงไลฟ์แล้วอ่ะกูขึ้น M แล้วอ่ะ กูไม่อยาก กูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะกูแบบโอ้ that's all green you know.